คมเก็บออมวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของบ้านมือสอง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการซื้อเพื่ออยู่อาศัย หรือเพื่อการลงทุน เรียกว่าซื้อก็ได้ขายก็ดีเลยครับ มันคุ้มค่าหรือไม่ครับ การเลือกซื้อบ้านมือสอง มันน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ เราจะได้เห็นแบบเรียวๆ บ้านมือสองเนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่ สองสาม ข้อนะครับ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือว่า หนึ่ง ราคาบ้านมือสองมักจะราคาถูกกว่าบ้านใหม่หรือบ้านมือหนึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีอาจจะถูกมากกว่านั้น ถ้าอยู่ในทำเลที่ดี หรือสภาพบ้านอยู่ในสภาพบ้านที่ดีครับ ข้อที่สอง มันอยู่ในทำเลที่หาซื้อบ้านใหม่ไม่ค่อยได้ ดังนั้นเนี่ยบ้านมือสองจึงมีความสำคัญและมีความน่าสนใจมากขึ้นครับ ข้อที่สาม สภาพแวดล้อมของชุมชน เราจะได้เห็นแบบเรียวๆ คือชุมชนเป็นแบบไหน เราก็จะเห็นเลยว่ามันน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ และตัดสินใจเลือกได้ทันทีเลยครับ เอ่อ ข้อสำคัญข้อแรกเลยนะครับ การเลือกซื้อบ้านมือสอง ควรจะดูเรื่องของทำเลที่ตั้งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ จริงอยู่ว่าทำเลบ้านมือสองเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีอาจจะมีน้อย แต่สิ่งสำคัญคือมันต้องตอบโจทย์การอยู่อาศัยของเรา หรือถ้าเกิดเป็นการซื้อเพื่อการลงทุน มันก็ต้องดูว่าคนที่จะเป็นลูกค้าที่มาซื้อบ้านมือสองของเรานั้นเป็นใคร ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือคนที่อยู่ในชุมชนนั่นเองแหละครับ ข้อที่สอง เรื่องของกรรมสิทธิ์ครับ สิ่งนี้สำคัญนะครับ เราควรจะดูกรรมสิทธิ์ให้ชัดเจนว่าใครเป็นคนถือครองบ้านมือสองอันนั้นอยู่ ถ้าเป็นเจ้าของขายเอง อันนี้ก็มั่นใจได้ว่าเวลาเราซื้อเขาแล้วเขาจะย้ายออกไป แต่ถ้าเกิดว่ากรรมสิทธิ์เป็นของเอ่อธนาคารหรือของเอ่อบริษัทบริหารสินทรัพย์ สิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษเลยก็คือ ต้องไม่มีผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นแล้ว เพื่อความมั่นใจว่าเวลาเราซื้อแล้วจะเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ครับ การจะเลือกซื้อบ้านมือสองเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบสภาพบ้าน รวมถึงระบบภายในบ้านต่างๆ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ระบบไฟ ระบบน้ำทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะตรวจสอบให้อยู่ในสภาพที่รู้ว่าใช้งานได้หรือไม่ได้อย่างไร เราควรจะมีช่างหรือวิศวกรเนี่ยเข้าไปด้วยเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องปรับปรุงซ่อมแซม และใช้งบประมาณในการปรับปรุงครั้งนั้นน่ะอีกสักเท่าไหร่ เพื่อจะมาดูว่าบ้านที่เราซื้อบวกกับค่าซ่อมแซมแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่ครับ ที่จริงแหล่งในการหาซื้อบ้านมือสองเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับหนึ่งเลยคือบุคคลทั่วไปบางทีเขาก็ประกาศขายในเว็บไซต์ในออนไลน์ต่างๆซึ่งเราก็ไปหาดูได้จากในนั้น อีกแหล่งหนึ่งก็คือว่าบ้านที่อยู่ในเป็นทรัพย์สินของธนาคารหรือเรียกว่า เอ็น พี เอ อีกแหล่งหนึ่งก็คือบ้านมือสองที่อยู่ในบริษัทบริหารสินทรัพย์ต่างๆซึ่งก็มีอยู่ สองสาม ที่ที่เป็นเจ้าใหญ่ๆที่ขายบ้านมือสองอยู่ในปัจจุบันนี้ครับที่จริงกรมบังคับคดีก็มีข้อมูลในการประมูลเนี่ยเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับรวมถึงหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบงก์ ธนาคารพาณิชย์ต่างๆหรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลบ้านมือสองที่เอาออกมาขายหรือออกออกมาประมูลให้ประชาชนได้ได้เข้าไปเลือกซื้อตามที่ต้องการครับ ที่จริงเรทดอกเบี้ยของบ้านมือหนึ่งกับบ้านมือสองเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ที่จะต่างกันคือวงเงินที่จะให้กู้ของแบงก์มากกว่า บ้านมือสองแบงก์อาจจะให้วงเงินกู้ที่อาจจะน้อยกว่าบ้านมือหนึ่งสักนิดหนึ่งคืออาจจะให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเป็นคอนโดก็อาจจะให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่สำคัญคือ ราคาประเมินนี่แหละครับ